อย่างยิ่ง <coughs> ตามพื้นที่ป่าเขานะครับ ควรที่ได้ทำฝายชะลอน้ำ ตามลำห้วยลำหนองลำคลอง อย่างที่อำเภอเชียงกลาง ถ้าในอำเภอเชียงกลางก็รณรงค์ทำฝายจากยางรถยนต์อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าจะทำให้เกิดพื้นที่ชุ่มน้ำ นะครับ ที่จังหวัดน่านของเราก็มีโครงการพระราชดำริมากมายนะครับ โดยเฉพาะที่บ้านกอกบ้านจูนอำเภอปัว บ้านสจุกสะเกี้ยงอำเภอเฉลิมพระเกียรติหรือที่ภูแวภูพยัคฆ์เขาก็มีการส่งเสริมเรื่องนาขั้นบันได โครงการปิดทองหลังพระต่างๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะมาเล่าท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับว่าเรามีโครงการที่ เป็นโครงการสำคัญและก็หลายจังหวัดนะครับ มาศึกษาดูงานขณะนี้ก็มีการจัดนิทรรศการที่ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับที่กรุงเทพมหานครในเรื่องของโครงการปิดทองหลังพระ ซึ่งก็ขยายผลจากจังหวัดน่านไปยังจังหวัด ชุมพรพัทลุง นี่ก็ทำกันนะครับ นำเอา โครงการของจังหวัดน่านขยายกันไป ก็เป็นโครงการปิดทองหลังพระซึ่ง เป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีโครงการที่พระองค์ได้ทรงห่วงใยในเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน่วยแพทย์พระราชทาน แพทย์หลวงเคลื่อนที่ต่างๆนะครับ มีหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทาน โครงการศัลยแพทย์อาสาราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย โครงการแพทย์หูคอจมูกโรคภูมิแพ้พระราชทานโครงการหมอหมู่บ้านในพระราชประสงค์ ต่างๆเหล่านี้นะครับล้วนแต่เป็นความห่วงใย และเป็นความริเริ่มของพระองค์ซึ่งอยากจะให้โครงการเหล่านี้ไปหาพี่น้องประชาชน ที่อยู่ห่างไกลธุรกันดารห่างไกลจากโรงหมอโรงพยาบาลนะครับ นอกจากนั้นแล้วในช่วงฤดูหนาวนี่นะครับ ขณะนี้อากาศก็กำลังหนาวเย็นนะครับก็มีหลายหน่วยด้วยกันที่ได้นำผ้าห่มมา ให้มามอบให้กับพี่น้องประชาชน นะครับที่เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งก็คือวันอังคารที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงได้มอบหมายให้ร้อยเอกไพบูลย์สุขเจตนีนะครับรองผู้อำนวยการกองงานพระวรชายาเป็นผู้แทนพระองค์ ในพิธีมอบถุง พระราชทานแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับที่หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านหลวง ก็นำมาถุงพระราชทานนี่นะครับบรรจุด้วย มีเสื้อกันหนาวมีถุงเท้า มีผ้าห่มมีผ้าเช็ดตัว มีหมวกไหมพรม นะครับหนึ่งชุด แล้วก็นำไปมอบให้ราษฎรที่ประสบภัยที่อำเภอ บ้านหลวง นะครับ แล้วก็นำไปให้กับมูลนิธิ จากสมาชิกโครงการสายใยรักในครอบครัวที่บ้านหนองเต่า หมู่ที่สามตำบลเมืองตึด อำเภอภูเวียงจังหวัดน่านด้วยนะครับ อากาศขณะนี้ก็หนาวเย็นลงมาโดยลำดับนะครับแล้วก็ยังมีหน่วยงานต่างๆออกมามอบให้เป็นจำนวนมากเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วก็มาจาก กรุงเทพมหานคร ไปมอบกันที่นู่นครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ภัยหนาวที่มันหนาวเย็นเวลานี้เพราะว่าจังหวัดน่านอยู่บริเวณตะวันออกของภาคเหนือ เหมือนกับคำพูดที่ว่าล้านนาตะวันออกเนี่ยนะครับ ความจริงลม ที่พัดจากตะวันออกเฉียงเหนือมาเข้าสู่ตอนเหนือของประเทศไทยก็เป็นลมที่เขาเรียกความกดอากาศสูง ก็คือลมที่หนาวเย็น นะครับอากาศที่หนาวเย็นนี่นะครับมันก็เป็นประโยชน์ในเรื่องการเกษตรเพราะว่า ในช่วงเดือนห้าเดือนหกถึงเก้า ก็เป็นช่วงฤดูฝน ฝนฟ้าก็ตกลงมาทำให้พี่น้องประชาชนทำการเกษตร พอเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด สิบสองถึงเดือนสองเดือนหนึ่งเดือนสองเนี่ยนะครับ อากาศก็หนาวเย็นก็คือในช่วงที่เก็บพืชผลการเกษตร แต่ว่าความหนาวนี่ก็ก่อให้เกิดภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหนาวเย็นเกินไป แล้วก็ในช่วงที่หนาวเย็นเกินไปก็จะมีโรคภัยที่มาจากความหนาว ก็บอกกันไปบ้างแล้วนะครับระมัดระวังเรื่องฟืนไฟต่างๆโรคที่มาจากความหนาวเย็นเช่นโรค ทางเดินหายใจ แต่ว่าความหนาวก็มีประโยชน์อยู่อย่างนึงครับท่านผู้ฟังครับมีนักท่องเที่ยวชอบฤดูหนาวมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ทางภาคใต้ ภาคกลางของประเทศนะครับพออากาศหนาวเย็นก็พากันมา เที่ยวที่ จังหวัดน่านเราเป็นจำนวนมาก เมื่อวันที่ห้าธันวาคมในช่วงบ่ายผมก็ได้มีโอกาสไป พบปะกับนักท่องเที่ยวที่มาจาก ภาคกลางจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศที่เข้ามาที่บริเวณอุทยานแห่งชาติศรีน่าน ที่ดอยเสมอดาว นะครับก็ชื่นชมมากในบรรยากาศการท่องเที่ยวของจังหวัดน่านเรา ก็เขาได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นนะครับสิ่งที่เขาชื่นชอบกัน นะครับแล้วก็ยังมีการวันหยุดยาวอีกช่วงหนึ่งคือวันที่สิบธันวาคมนี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมากนะครับเราก็เป็นเจ้าบ้านนะครับรับแขกบ้านแขกเมืองกัน เพราะว่าอากาศหนาวเย็นก็ทำให้เกิดความสุขด้วยในส่วนของผู้ที่ยังไม่เคยสัมผัสอากาศหนาวเย็น นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในเรื่องของอากาศนี่ การวางแผนเรื่องการท่องเที่ยวก็จะเป็นส่วนหนึ่ง นะครับเมฆหมอกทั้งหลาย ก็ทำให้บรรยากาศทิวทัศน์สวยงามนะครับอันนี้ก็ เป็น ต้นทุนของเรานะครับที่มีภูมิประเทศอันสวยงามอย่างนี้ อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องความหนาวความเย็นนี่ คนที่มักจะประสบคือคนที่อยู่กับพื้นที่นานๆนะครับอยู่ห่างไกล ก็จะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเขาจัดงานกาดสุขภาพดีวิถีคนน่าน นะครับจัดขึ้นที่บริเวณศูนย์การท่องเที่ยวเทศบาลเมืองน่าน มีการปล่อยขบวนรถหน่วยตรวจสุขภาพเคลื่อนที่เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นโครงการสนองพระน้ำพระราชฤทัยในหลวง ทรงห่วงใยสุขภาพประชาชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสที่เจริญพระชนมพรรษาที่จะครบ แปดสิบสี่ พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ในการนี้ก็มีพิธีปล่อยรถหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หน่วยตรวจสุขภาพเคลื่อนที่จากโรงพยาบาลต่างๆนะครับ รวมทั้งสิ้น สามสิบ คัน แล้วก็บริเวณงานเขาก็มีการตรวจคัดกรอง โรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูง ตรวจสารพิษในร่างกาย ตรวจสารพิษในอาหารตรวจสารไอโอดีนในเกลือที่บริโภค แล้วก็มีการจัดเทศกาลของเครือข่ายสุขภาพคนน่าน อย่างเช่นเครือข่ายการละเลิกสุราบุหรี่ เครือข่ายอาหารปลอดภัยเครือข่ายด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เครือข่ายเด็กและเยาวชนผู้สูงอายุ เครือข่ายกองทุนสุขภาพตำบล พูดถึงโรคเบาหวานนี่ก็เป็นโรคที่มักจะเป็นกันเยอะ นะครับ ความห่วงใยในเรื่องสุขภาพเพราะเบาหวานนี่ก็เหมือนกับเป็น ประตูสู่โรคภัยอื่นๆนะครับ เป็นโรคเบาหวานแล้วก็มีโรคอื่นแทรกซ้อนเข้ามาโรคหัวใจบ้างความดันโลหิตสูงบ้างโรคมะเร็งบ้างตามกันไป ผมก็เลยไปค้นคว้ามาในเรื่องเบาหวานอธิบายท่านผู้ฟังฟังกันสั้นๆง่ายๆว่า เบาหวานเนี่ยนะครับมันเกิดที่บริเวณตับอ่อน ตับอ่อนนี่จะสร้างสารอันหนึ่งนะครับคือสร้างสารอินซูลิน แต่ถ้ามีเบาหวาน ตับอ่อนมันจะสร้างสารอินซูลินได้น้อยอินซูลินนี่มีประโยชน์อะไรครับ อินซูลินนี่มันก็จะมีประโยชน์ในการนำน้ำตาลในเลือดนี่นะครับแปลไปเป็นพลังงาน ถ้าอินซูลินมันน้อย น้ำตาลมันก็ มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถจะนำ น้ำตาลไปเป็นพลังงานได้ทำให้น้ำตาลในเลือดสูง ผลก็คือทำให้เกิดภาวะอ่อนแอในระบบภายในของเราก็คือทำให้เกิดปัสสาวะบ่อยๆพอปัสสาวะบ่อยๆอาการที่ตามมาก็หิวน้ำบ่อยๆทำให้ดื่มน้ำมากมากเกินสมควรนะครับดื่มน้ำนี่เป็นประโยชน์แต่ดื่มน้ำมากนี่ก็จะเกิดภัยเหมือนกัน เพราะมันหิวน้ำบ่อยปัสสาวะกระปิดกระปรอย ลองสังเกตดูครับท่านผู้ฟังครับเขาบอกคนไทยอายุตั้งแต่สามสิบห้าปีขึ้นไปหนึ่งร้อยคนเนี่ย จะเป็นเบาหวานสิบคน อันนี้ก็เป็นโรคที่อันตราย ผลจากการที่เป็นเบาหวานสังเกตง่ายๆจากตัวเราเช่นอาการตามัวไม่ค่อยชัด ปลายมือปลายเท้าชา เป็นแผล หายยากหายช้านะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการควบคุมเบาหวานเนี่ย ต้องดูในเรื่องสุขภาพในภาพรวม ต้องหมั่นออกกำลังกายบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเช้าตอนเย็น เขาบอกว่าออกกำลังกายวันละประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวันสัปดาห์หนึ่งให้ได้สักสามวัน นะครับแล้วก็ควบคุมอาหาร หลักในการควบคุมอาหารนี่ง่ายๆนะครับ ท่องไว้เลยก็ได้นะครับ เขาบอกว่าถ้าจะรับประทานอาหารให้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเขาบอกว่าต้องหนักเช้านะครับต้องทานอาหารเช้านะครับ ให้มากๆเพราะว่าเราต้องใช้พลังงานทำงาน เบาเที่ยง ก็คือตอนเที่ยงต้องอาหารเที่ยงต้องลดลงหน่อย แล้วก็เลี่ยงเย็นก็คือรับประทานให้น้อยลงในช่วงอาหารเย็นนะครับ ก็คือหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็น บางท่านบอกแม้ทำยากนะครับ บางคนบอกว่าหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นแล้วไปเน้นตอนดึก มันก็เกิดโรคภัยขึ้นมามากมายโดยเฉพาะยิ่งโรคเบาหวานนะครับน้ำหนักที่มากเกินไปนะครับต้องวัดรอบพุงบ่อยๆนะครับผู้ชายก็อย่าให้เกินสามสิบหกนิ้วนะครับ ผู้หญิงก็ประมาณสักสามสิบนะครับก็จะปลอดภัยจากโรคภัยทั้งหลายนะครับอันนี้ก็วัดกันง่ายๆตามความรู้เบื้องต้นในเรื่องสุขภาพต้องดูแลกันไว้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสุรายาเมาทั้งหลายนะครับซึ่งเราสามารถที่จะลดได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องสุรานะครับ ก็มีโครงการต่างๆผมก็บอกให้เป็นนโยบายว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะให้ลดการดื่มสุรา งานประเพณีต่างๆก็ควรที่จะได้ช่วยกันรณรงค์ไม่มีการจำหน่ายสุราเบียร์นะครับอย่างเช่นงานแอ่วน่านงานกาชาดปีนี้ก็รณรงค์ไม่ให้มีการจำหน่ายสุราและเบียร์ด้วยนะครับพูดถึงต้นแบบของสุขภาพเคยไปดูงานที่ตำบลต้นแบบคือตำบลถืมตองอำเภอเมืองอำเภอเมืองน่านนะครับท่านกำนันปันนันสว่างครับเป็นอดีตกำนันเป็นอดีตกำนันแหนบทองคำครับสมัยเป็นผู้ใหญ่บ้านก็เป็นผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำผมก็เลยไปเยี่ยมเยียนท่านกำนันปั่นนันสว่างที่บ้านถืมตองตำบลถืมตอง ปัจจุบันนี้ท่านกำนันปั่นในอดีตกำนันเนี่ยนะครับก็ยังเป็นต้นแบบในเรื่องการทำสวนครัวเลี้ยงสัตว์นะครับที่บ้านท่านก็มีการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาปลาดุกนะครับแล้วก็ว่างๆก็นั่งจักสานทำตะกร้าทำหมวกทำกระจาดนะครับแล้วที่บ้านถืมตองตำบลถืมตองเนี่ยเขามีเขาเรียกว่ากองทุนสุขภาพนะครับแล้วก็ยังมีกองทุนที่สำคัญอันหนึ่งที่ผมอยากจะมาเล่าท่านผู้ฟังได้ฟังเป็นต้นแบบทีเดียวนะครับใครที่ยังไม่เคยไปดูก็น่าจะไปดูที่ตำบลถืมตองกันนะครับที่นั่นเขามีประชาคมที่เข้มแข็งมีกลุ่มอาชีพโดยเฉพาะยิ่งที่บ้านวังคองหมู่ที่สามตำบลถืมตองเขามีธนาคารวัสดุรีไซเคิลนะครับเขารับวัสดุรับขยะมาแปรรูปเอากล่องนมมาทำเป็นกระเป๋าเอาอ่าขวดเอาวัสดุต่างๆมาทำเป็นหมวกเครื่องจักสานไม่มีการเผาขยะครับมาแยกขยะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทำไปเป็นเกษตรในเรื่องการทำปุ๋ยที่นี่ได้รับรางวัลในระดับประเทศทีเดียวนะครับรางวัลถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในเรื่องของการธนาคารวัสดุรีไซเคิลแล้วก็มีกองทุนหมู่บ้านที่เข้มแข็งมีโอกาสไปเยี่ยมเยียนที่นั่นนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงครับฝากท่านผู้ฟังไว้ก็คือเรื่องของ สวนภูมิลักษณ์นี่นะครับเขามีสวนภูมิลักษณ์เฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดน่าน สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สวนภูมิรักษ์เนี่ยเป็นความร่วมมือกันนะครับจากหน่วยงานต่างๆอย่างเช่นกระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาสภาวัฒนธรรมจังหวัดน่านบริษัทปิโตรเลียมประเทศไทยหรือปตท.นะครับร่วมกันทำสวนภูมิรักษ์จังหวัดน่านขึ้น สวนภูมิรักษ์เนี่ยมีทั้งหมดหกจังหวัดนะครับหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดน่านเราสวนภูมิรักษ์อยู่ที่โรงเรียนน่านคริสเตียนนะครับ แล้วก็ ที่นี่เขามี การดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ มีคณะกรรมการบริหารก็คือคณะกรรมการทั้งฝ่ายสงฆ์ฝ่ายพุทธฝ่ายคริสตจักรภาคห้า มีคณะกรรมการที่ปรึกษาฝ่ายฆราวาสมีนายกอบจนายกเทศบาลเมืองน่านนะครับมาเป็นที่ปรึกษา แล้วก็มีประธานกรรมการบริหารมาจากพี่น้องประชาชนเลือกกันเองนะครับก็คือคุณประหยัดส่องแสง ขณะนี้ก็เป็นประธานกรรมการสวนภูมิรักษ์ชุดที่สี่ ที่นั่นก็มีกิจกรรมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเด็ก เยาวชนวาดรูป กันในวันที่มีการครบรอบนะครับแล้วก็ในช่วงเย็นที่ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ในการออกกำลังกายนะครับ ทิ้งไว้ในช่วงท้ายเป็นข่าวเศร้านิดนึงครับท่านผู้ฟังครับ เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาเราก็สูญเสียข้าราชการชั้นผู้ใหญ่สำคัญท่านหนึ่ง คือท่านเสวกสายสูงครับท่านเป็นเกษตรจังหวัดน่าน มาถึงแก่กรรม เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ขณะนี้ศพของท่านก็ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดท่าล้ออำเภอภูเพียง นะครับ แล้วก็จะมีการสวดพระอภิธรรม นะครับส่วน แล้วก็มีการพระราชทานเพลิงศพนะครับในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาที่วัดท่าล้ออำเภอภูเพียงนะครับ แล้วก็ท่านเสวกนี่เป็นชาวจังหวัดน่านโดยกำเนิดนะครับจบปริญญาตรีสาขาการเกษตร นะครับจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชปริญญาโทสาขารัฐประศาสนศาสตร์นะครับจากนิด้า เป็นเกษตรจังหวัดน่านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับเสียชีวิตเนื่องจากโรคภัย ปอดติดเชื้ออย่างรุนแรงนะครับก็จะมีการพระราชทานเพลิงศพ ในวันที่เก้านะครับวันที่เก้าธันวาคมพรุ่งนี้ผมก็จะเป็นประธาน ในการสวดพระอภิธรรมก็ขอแสดงความเสียใจมายังครอบครัวของท่านเสวกสายสูงเกษตรจังหวัดน่านด้วยครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับท่านผู้ฟังครับพบกันในช่วงที่สองครับ